มาเที่ยวครั้งนี้คืนที่สองของการพักของเรานะครับ อาจจะพักในตัวเมืองปายนิดนึง เราจะไปพักที่นี่รถตู้ของเสี่ยหยัด นี่ครับ ห้องเรา ห้องของเสี่ยหยัดอยู่ตรงนู้นครับ ที่ไฟเปิดๆอยู่ ตอนนี้ประมาณสัก 7 โมงกว่าๆ ห้อง เดี๋ยวให้ไปดูในห้องนิดหนึ่งครับ อ้าว คุณปีตื่นแล้วครับ เมื่อคืนก็นั่งกินเหล้าตรงนี้ครับ ดูในห้องนิดหนึ่ง ปีตื่นแล้ว นี่ครับ โอ้ย สีชมพูคิตตี้ นี่ที่นอนคุณปีครับ คนเดียว นี่สองหมาน้อย ยังไม่ตื่นครับ นอนกันสบายเลยครับ บนเตียง บนเตียงครับ มีสองเตียงครับ มีสองเตียง นี่เตียงคุณปีครับ นี่เตียงโฟกัสกับออโต้ เอ๊ะ แล้วผมนอนไหนนะ เดี๋ยวดูดิ ผมนอนตรงไหนวะ ในห้องน้ำ นั่นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ ห้องน้ำประมาณนึง นี่ก็ที่เก็บของเก็บอะไรว่าไป อุ้ย ตัวเอง บ้าบอ มีโทรทัศน์ มีตู้เย็น ของ แต่ผมนอนไหนนะ นอนพี่ปี ปึ๊บ โอ้ ผมนอนตรงนี้ บ้าบอ คนใช้ต้องนอนตรงนี้ครับ คนใช้ครับ เออ ตายห่าแล้ว นอนตรงนี้ ดูครับ ขี้ข้านอนข้างล่างครับ นายนอนบนนะ เวรกรรม นายนอนข้างบน แต่ขี้ข้านอนตรงนี้ครับ เกิดมาเป็นทาสรับใช้ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เอามาให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ปุนปุน